สวัสดีค่ะพี่น้องยายสิพาตำหน่อไม้ส้มพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มซุปหน่อไม้ส้มแบบซุปหน่อไม้ส้มดิบนะพี่น้อง ยายบ่ต้มซุปดิบเด้อค่ะซุปดิบมันสิแซ่บกว่าซุปอันนี้ มันก็แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ แล้วแต่ผู้มักว่า ต้มหรือบ่ต้ม ใส่เกลือใส่ชูรสพี่น้องพริกสดหอมหอมแดงค่ะ ซุปหน่อไม้ส้มกินกับ ย่างปลาพี่น้อง บางคนมันก็ต้มพี่น้อง ยายปัดตำดิบ ซุปดิบ หน่อไม้ส้มยายเฮ็ดเองนี่ขาวขาวนี่หน่อไม้ส้มยายเฮ็ดเองแต่ปีกายนี่ นี่ค่ะ นี่ยายสิแพ็คไปเป็นถุงจังสินี่นี่หน่อไม้ส้มเห็นบ่ นี่เฮ็ดหน่อไม้ส้มเฮาก็แพ็คใส่กวดแนวนี่ค่ะ ยายเฮ็ดเองยาย ส้มข้าวขาวพี่น้อง งาม สะระแหน่พี่น้องใส่ สะระแหน่มันจะหอม แซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ นี่ค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ยายไปกินกับย่างปลาเข็งนี่ย่างปลาเข็งยายนี่ นี่ค่ะย่างปลาเข็ง ข้าวสู้หน่อไม้ส้ม นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตำหน่อไม้ส้มใส่หอมแดงค่ะพี่น้องใส่พริกสด ไปกินน้ำยายเนาะค่ะบัดนี้ อาคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะรอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ยายเล่พาเฮ็ดพากินในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ